การต่อสู้นะครับ ระหว่างจอมยุทธกระบอง เอาละครับ ด้วยอาวุธและรูปร่างถือว่าสูสีครับ ฟาดกันเข้าไปครับแทงแล้วฟันต่อลงได้ครับ ตอนนี้หาอาวุธต่ออยู่นะฮะเอาละครับมาแล้วฮะ ระหว่างกระบองกับงวงครับ ฟาดกันเข้าไปแล้วครับต่อสู้อย่างดุเดือดครับ โอ้โหถึงกับทีมและเซไปไกลเลยทีเดียว ถึงกับบันดาลโทสะกวักมือเรียกเพื่อเข้ามาต่อสู้อีกรอบหนึ่ง มีอาการตัวกระบองฟาดเข้าไปครับ ดูครับโอ้โหทีมกับล้มเลยทีเดียว เป็นไงครับจอมยุทธกระบองของเราไหวไหมตามไปสักยกไม่ทันจะตบได้ครับ มีการหยั่งเชิงนะฮะ ดูความน่าเกรงขามของจอมยุทธเองก่อน เราต่อสู้ด้วยมือเปล่าแล้ว ยังไงครับ ทีมต่อไปอีกโอ้โห เอาละครับต่อสู้ด้วยมือเปล่าประชิดตัวตบได้ครับ กระโดดทีบโอ้โห ขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับแม่ ตามไปซ้ำอีกรอบโอ้ โหกระโดด